ระวังผีจับซ่อน
แม่
อะไรกันลูก
หนูไปเล่นปิดแอบกับใจโก้นะแม่
ใจโก้ไหนเหมืองกูไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยนะ
เพิ่งเข้ามาใหม่อยู่ปสองเนี่ยจะไปเล่นแล้วเนี่ยทำการบ้านเสร็จแล้ว
จะไปเล่นอะไรนะ
เล่นปิดแอบ
ไปเล่นปิดแอบนี่มันเย็นแล้วนะลูกเดี๋ยวพี่ก็จับซ่อนแล้วหรอก
พี่อะไรแม่
พี่พระอ้อมไงเดี๋ยวมันก็จับตัวไปหรอกปะโถมันทำมืดแล้วเนี่ยใครเขาเล่นกันช่วงโพเพอย่างงี้ฮะ
ไม่มีหรอกแม่พี่ตากพระองค์พระอ้อมอะไรนะ
อ่านี่มึงไม่เชื่อกูใช่ไหมไม่รู้ใช่ไหมว่าผีพระอ้อมมันดุขนาดไหนเนี่ยฮะ
ต้องดูด้วยเหรอ
แล้วจะโดนมันจับตัวไปใช่ไหม
แล้วผีตากพระอ้อมมันจะมาจับตัวหนูทำไมล่ะแม่
ก็มึงจะไปเล่นปิดแอบไงเนี่ยมันช่วงโพเพขนาดนี้แล้วเนี่ยฮะแล้วจะไปก็เนี่ยผีมันชอบออกมาตอนนี้ด้วยเนี่ยมันชอบมาออกมาตากพระอ้อมเนี่ยออกไปโดนจับไม่รู้นะ
ไม่เอาก็มาแย่งกี่เครื่องเส้นไง
แล้วยิ่งเด็กๆอย่างเงี้ยมันชอบด้วยมันจะเอาไปตากพระอ้อมด้วยเนี่ย
พระมีอยู่พื้นเดียวไม่ต้องมาช่วยฉันหรอกแต่แกก็รู้ไว้ด้วยเนี่ยมันผ้าห่ม มันไม่ใช่ผ้าอ้อมแต่ที่สำคัญเนี่ยฉันมาเก็บฉันไม่ได้มาตากมันโพเพพ่นมันจะมาแล้วเนี่ย
อ่ะก็ลองไปดูเนี่ยผีมาจับแน่
โอ้ แล้วนี่คือกูต้องมาจับลูกมึงด้วยเครื่องเส้นกูยังไม่ทันได้กินเลยเนี่ย
เอาที่เดินเลย เอาที่เดินเลยนะเอา เอาดิไหนผีมาจับเลยอ่ะ
เก็บผ้าก่อนได้ไหม
มาจับเลยผี
เออกูรู้แล้วแป๊บนึงแม่ล่ะกูเก็บผ้าก่อน
เอาเอาผีมาจับเลย
อ่ะจับเขาจับโอ้ย ให้ไปด้วยเปล่าจะรู้มึงไม่เชื่อเนี่ยแต่นี่ผ้าห่มนะมันไม่ใช่ผ้าอ้อมอ่ะ